สวัสดีค่ะ มาพบกับเกร็ดความรู้เรื่องโรคและยา by เภมายด์กันนะคะ วันนี้เรามาในเรื่องท้องเสียต้องทานเกลือแร่แบบไหน เกลือแร่มี สอง แบบคือ หนึ่ง เกลือแร่ออกกำลังกาย และ สอง เกลือแร่สำหรับท้องเสียหรืออาเจียนนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่เกลือแร่ออกกำลังกาย เกลือแร่ออกกำลังกายจะมีปริมาณเกลือแร่น้อยกว่า และมีปริมาณน้ำตาลที่เยอะกว่า เน้นเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อให้สดชื่นและกระปรี้กระเปร่า มาต่อกันที่เกลือแร่สำหรับท้องเสียหรืออาเจียน จะมีปริมาณเกลือแร่ที่มากกว่า และปริมาณน้ำตาลที่น้อยกว่า เน้นปรับสมดุลเกลือแร่จากการที่เราท้องเสียหรืออาเจียน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการช็อก แล้วถ้าเราท้องเสียสามารถกินเกลือแร่ออกกำลังกายได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะเกลือแร่ออกกำลังกายมีปริมาณน้ำตาลที่สูง น้ำตาลจะดึงน้ำเข้ามาในลำไส้ทำให้ลำไส้บีบตัวมากขึ้น และท้องเสียมากกว่าเดิม หากเรามีอาการท้องเสียหรืออาเจียน ควรทานเกลือแร่สำหรับท้องเสียหรืออาเจียน ดังนั้นควรทานเกลือแร่ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับโรคและอาการ